สมมติว่าเราไม่ดูแท่งเบรกเลยแหละอะ เราเข้า sell ปุ๊บแต่เราก็ต้อง SL ห่างไปเลย300จุด
อืม
คือถ้าเราตัดสินใจโดยที่เราไม่รอแท่งเบรกไง
อืม ค่ะ
ลงมาข้างล่าง เราไม่ดูแท่งเบรกเราตัดสินใจเข้าเลย buy แล้วก็ SL 300จุดเหมือนกัน คือโดนก็โดนเงี้ย
อืม
ก็ต้องตัดสินใจวิธีนี้เอา
อืมอืม
เห็นไหมถ้าเราตัดสินใจ sell มันก็จะโดนตรงแท่งเขียวเมื่อกี้แหละ
เพราะว่ามันอยู่ถึงเรา sell เมื่อกี้เราก็จะได้ราคาประมาณเท่าไหร่ แต่ประมาณ
ร้อย
233ประมาณ33ใช่ไหม 33เพราะมัน
อืม
น่าจะกดไม่ทันตรงที่มัน1 นาทีที่มันดีด
ค่ะ
ก็คือมันก็อยู่กลางกรอบแต่เราก็จะ SL ไกลไง600จุด
อืม
มันก็จะใช้วิธีนี้คือถ้าเราตัดสินใจเลยไม่รอเบรก ใช้เราก็ใช้วิธีนั้น
มัน
แต่ถ้าเราจะ sell ใน5 นาทีถัดไปเนี่ย เราก็ต้องย่อ ถ้าแท่งนี้มันปิดแดงใช่ไหม5 นาทีเนี่ย มันย่อกลับไปสักประมาณสัก ไม่เกิน24เราก็ sell ลงมา อันนี้คือตัดสินใจเลย
อืม
เพราะแท่งเบรกแท่งเดียวบางทีมันยังไม่แน่จะยังไม่แน่นอน
อืม
เพราะว่าพอมันเบรกปุ๊บบางทีมันจะกลับเขาเรียกว่ากลับขึ้นไป retest อีกรอบหนึ่งเงี้ย เห็นไหมเริ่ม7:30มันเริ่มมีการเคลื่อนไหวแรงขึ้น
มัน อาจารย์ผมแกบอกว่าการเทรดคือไม่เทรดหมายความว่าเวลาหน้าเทรดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเทรด นั่งดูก่อน
ใช่ใช่ ก็นั่งดูมันก่อน
นั่งดูมันก่อน
ยังไม่กดก็คือยังไม่เสีย
ใช่ไม่กดก็คือไม่เสีย
อืม อืม
คือถ้าเรากดบ่อยๆเทรดบ่อยๆบางทีมันไม่ใช่จุดที่น่าเข้ามันก็ไม่น่าเข้า เพราะว่าเวลาเรากดปุ๊บจังหวะที่มันกระชากเราเลยเนี่ยมันจะทำให้เราใจเสียตรงนี้แหละ พอใจเสียแล้วก็ไม่เริ่มจะไม่กล้าเข้าออเดอร์
อืม
มันก็เลยมีเหตุผลประกอบ
อันที่พูดมาเนี่ยผมอันที่พูดมาพี่ดวนพูดมาเนี่ยผมก็เป็นนะไม่ใช่ไม่เป็นนะ
เนี่ยเห็นไหม
มัน
เป็นทุกคน
บ่อยครั้งบ่อยครั้งในแต่ละวันเนี่ยมันเกิดการเอ๊ะ
เอา ก็เอาดิเมื่อวานน่ะเห็นไหมที่ผม เข้าก่อน8 โมงที่ว่ารอว่าตลาดอาเซียนมันจะดีดใช่ไหมที่มันดีดไป500จุดแล้วผมปิดไม่ทัน
ครับ
แต่เมื่อวานผมก็เลยไม่อยากเทรดเลย ที่มันติดลบอ่ะ
อืม
ติดลบไป60เหรียญก็เลยค่อยไม่ค่อยเก็บออกมาทีละหน่อยที่หน่อยได้ขึ้นมา25เหรียญ แต่ก็ ไม่เล่นต่อแล้วอย่างเงี้ย ก็คือเดี๋ยวเล่นไปเล่นมามันจะลากของเราไปเกินมากกว่าเดิมอีกมันก็จะยิ่งแก้ยากไง ก็ได้แต่นั่งดูไว้เฉยแล้วเมื่อวาน แต่ก็ไปกดพอร์ตนั่นนะพอร์ตไอ้ พอร์ต300เหรียญน่ะ
เทรดได้ 100%สุดยอดเลย
<chuckles>
น้อง
เพราะว่า มันปิดรวบทีเดียวได้ไงพอเล่นแค่1นาทีไง
น้องจุ๋ม น้องจุ๋มยังบอกว่า
เล่น time frame 1นาที
น้องจุ๋มยังบอกว่าพี่ลำดวน แกมือไวกว่าคอมพิวเตอร์อีกนะบอก
เล่น1นาทีเลย กดปุ๊บ สมมติว่ากด10 20ไม้อย่างเงี้ย มันย่อมา ไอ้ไม้แรกกดไปเท่าไหร่ สัก ห้าไม้แรกพอมันกระชากผิดทางเติมไปอีก8ไม้อย่างเงี้ย พอมันย่อไปอีกสัก50จุดใส่ไปอีก10ไม้อย่างเงี้ย พอมันสวนวิ่งสวนกลับมาแค่100จุดเนาะมันก็รวบหมดเลย ปิดทีเดียว มันไม่ต้องรอมานั่งรอปิดทีละไม้ไง แต่ถ้าจะออกหลอดเยอะใหญ่มันก็เสี่ยงเนาะ
ครับ
เราก็ออก001พอมันได้เห็นว่ามันหลายไม้ถ้าออกหลอดใหญ่แบบทีเดียวกดหลายไม้มันก็เสี่ยงเกินไป ขึ้นมา32อีกแล้วเห็นไหมย่อมานิดเดียวเองเนาะ
ใช่ทีเดียวคือถ้าพายก็ได้อยู่100จุดไหนกินปิดออฟ
อืม
ใช่ ยึกยึกยึกยักยึกยึกยัก ต้องดูเนี่ย8 โมงอะผมว่าได้เห็นว่ามันจะวิ่ง
ใช่
เพราะช่วงนี้
ถ้ามัน อืม ถ้ามันสะสมแรงมันก็จะวิ่งเร็วหน่อยตอนเช้าเช้า7 โมง
ใช่ แล้วตลาดมันเปิดด้วยมันก็จะแรงขึ้น
อืม
ตลาดเอเชียเปิดก็จะแรงขึ้นหน่อย แล้วตลาดเอเชียถ้าตลาดเอเชียเลยกรอบ335ไปแล้วนะผมก็ว่ามันก็จะดุไป มันก็จะวิ่งไกลแหละทีเนี้ย
มีโอกาสไปแตะตรง53ไหมพี่มันมีแนวต้านอยู่ตรงนั้น
มีนะผมว่ามี มันไม่มีนะจริงๆอ่ะถ้า นึกย้อนกลับไปถึงว่า50%ที่เราตีไว้วันเมื่อวานอ่ะ มันครั้งวันแรกมันขึ้นไปไม่ถึงใช่ไหม
ครับ
เมื่อวานขึ้นไปไม่ถึงแต่เมื่อวานแล้วไอ้วันก่อนมันไปไม่ถึงเมื่อวานมันเลยไปถึงไง
เมื่อวานมันไปครึ่งหนึ่งเมื่อวานอะไปครึ่งเดียว
ใช่มันขึ้นไปเก็บหมดเลย
ไปครึ่งเดียว มันไปครึ่งหนึ่งของวันถัดไปนู่นวันศุกร์ได้ไหมพี่
วันศุกร์ เพราะว่าเมื่อวานมัน
แล้วก็มี
เราเขียนไว้เท่าไหร่นะราคาผมก็ลืม
3346ปะ มันจะไม่ผิด
ใช่ประมาณนั้นเนาะ
อืม
มันขึ้นไปเก็บจนได้เลยเมื่อวานใช่ไหม วันแรกมันขึ้นไปไม่ถึงแล้วเมื่อวานมันขึ้นไปเก็บเรียบร้อย
เหมือนวันจันทร์
แล้วขึ้นไป วันจันทร์ขึ้นไปไม่ถึง
มันก็ไม่ถึงแต่มันน่ะมันได้แค่38ใช่ไหมสูงสุดของมัน
38 เมื่อวานมันขึ้นไป49ใช่ไหม
เมื่อวาน49
ขึ้นไป ขึ้นไปเก็บจนได้เลย บางทีเราก็นั่งดู ไอ้ราคาที่เราประเมินไว้แม่งก็ไปจริงๆเนี่ย ไม่ถึงไปให้ถึงจนได้อะ ไม่ว่าจะพักครึ่งไม่
อืม
ค่ะ
ว่าจะH1 H4 ผมว่าเราถ้าทำแผนไว้อย่างนี้เรื่อยๆเราก็ จะย้อนกลับมาดูที่แผนที่เราเขียนไว้ว่าทำไมมันมาเพราะอะไรอ๋อมันเห็นไหมเราก็จะนึกได้อ๋อมันมาเก็บ50%นี้ว่า มันจะทำให้เราจำได้ไงว่าถ้าเราไม่มีแผนเลยกราฟมันจบวันไปมันก็จะจบไปเลยใช่ไหม
อืม
เราก็จะไม่มาทวนของเก่าที่เราเคยทำไว้ ที่มันขึ้นไปมันขึ้นไปด้วยสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่มีคำตอบให้ตัวเองไง สมัยก่อนเราเทรดเป็นแบบนั้นนะพี่ไม้เนาะ
ใช่ครับ